สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับความสามารถเทพดวงอาทิตย์นิกาลูฟี่ที่ว่าความสามารถของลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยมันคือพลังของเทพที่มันมี2ฉายานะฮะซึ่งนั่นคือฉายาที่ว่านิกะเขานั้นคือเทพเป็นการปลดปล่อยส่วนอีกหนึ่งฉายาเนี่ยนั่นก็คือนิกะเทพเป็นการทำลายล้างเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ในตอนนี้เหล่าคนที่เอลบาฟเนี่ยเหล่าคนยาวนั้นก็จะแบ่งเป็น2ฝ่ายตามความเชื่อที่พวกเขานั้นเชื่อกันนะฮะซึ่งบางคนนั้นก็เชื่อนะว่านิกานั้นจะมาปลดปล่อยพวกเขา ส่วนบางคนเนี่ยก็เชื่อนะว่านิกาคือเทพที่จะมาทำลายล้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะซึ่งการที่เอลบาฟที่มีบันทึกเกี่ยวกับอดีตที่มันยาวนานเนี่ยการที่ขนาดพวกเขานั้นเชื่อนะว่านิกาเป็นเทพเป็นการทำลายล้างแล้วก็เป็นเทพเป็นการปลดปล่อยเรื่องราวพวกนี้ก็น่าจะมีสาเหตุละมันเนี่ยก็น่าจะเป็นคำใบ้เกี่ยวกับความสามารถนิกาอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่านิกาความสามารถและก็พลังลูฟี่เนี่ยมันจะมีทั้งสองความสามารถนั่นคือความสามารถในการปลดปล่อยและก็ความสามารถในการทำลายล้างอยู่ในความสามารถผลปีศาจผลเดียวอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าในตอนนี้ก็อย่างที่เราเห็นกันนะว่าความสามารถลูฟี่มันคือความสามารถที่น่าจะยังไม่ใช่พลังเต็มที่อะไรแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ลูฟี่นี่ก็น่าจะมีความสามารถที่มันมากขึ้นซึ่งมันอาจจะเป็นความสามารถที่เป็นการทำลายล้างแต่ว่ามันเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงในการใช้งานพลังนั้นก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นใช้ความสามารถในการร่างเกียร์5ซึ่งมันคือความสามารถที่ลูฟี่เขานั้นใช้ความสามารถร่างเกียร์5ซึ่งมันคือร่างที่ทำให้ลูฟี่นั้นยิ้มแล้วก็หัวเราะตลอดเวลาใช่ไหมฮะ และนั่นก็จะไปตรงกับเรื่องราวที่บอนนี่เนี่ยเธอนั้นเฝ้ารอเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกะซึ่งคือเทพเป็นการปลดปล่อยที่เขานั้นจะกลับมาในสักวันหนึ่งอะไรแบบนี้และนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่เราได้เห็นเอาลูฟี่เนี่ยในตอนที่เขาในใช้ร่างเกียร์5ทุกคนรอบข้างนั้นก็จะเปลี่ยนไปตามลูฟี่นั่นคือพวกเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ตาถลนและก็ตลกอะไรแบบนี้ ซึ่งมันคือลักษณะของเทพเป็นการปลดปล่อยที่ทำให้เหล่าผู้คนเนี่ยหัวเราะและก็ตลกเมื่อเห็นเทพนิกาในเข้าต่อสู้อะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นร่างเกียร์5ลูฟี่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความสามารถและก็พลังของเทพนิกาการปลดปล่อยซึ่งมันเป็นแค่ฉายาแรกของเทพนิกาเขาเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดร่างเกียร์5ในปัจจุบันเนี่ยมันคือความสามารถของเทพนิกาการปลดปล่อยนั่นก็จะหมายความว่าหลังจากนี้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นก็ต้องมีความสามารถและก็พลังนะฮะของเทพนิกาที่ได้ชื่อว่าเทพแห่งการทำลายล้างซึ่งมันคืออีกหนึ่งฉายาที่ลูฟี่เนี่ยจะได้ใช้ความสามารถออกมาหลังจากนี้แต่ว่าขึ้นชื่อว่าเทพแห่งการทำลายล้างเนี่ยต่อให้มันนั้นจะมีพลังและความสามารถแค่ไหนก็ตามนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใช้ลูฟี่เนี่ยควบคุมพลังของมันได้พลังนั้นนะฮะก็มันน่าจะถูกเรียกว่าความสามารถทำลายล้างอะไรแบบนี้แต่ว่าการที่มันได้ชื่อว่าเทพแห่งการทำลายล้างเนี่ยนั่นก็อาจจะหมายความว่าความสามารถนิกาพลังในการทำลายล้างมันอาจจะเปรียบได้เหมือนกับด้านมืดของเทพนิกาที่เป็นขั้วตรงข้ามของเทพเป็นการปลดปล่อยอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะว่าเราก็จะได้เห็นนะว่าลูฟี่ในร่างเกียร์5เนี่ยเขานั้นยิ้มแล้วก็หัวเราะตลอดเวลาต่อให้การต่อสู้นั้นจะดุเดือดขนาดไหนแล้วมันเนี่ยจะเป็นการต่อสู้ที่มันจริงจังขนาดไหนก็ตามต่อลูฟี่เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบจากความสามารถนิกาซึ่งมันคือพลังที่ทำให้ลูฟี่ยิ้มและก็หัวเราะตลอดเวลาในการต่อสู้อะไรแบบนี้ ซึ่งก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดว่านั่นเนี่ยคือความสามารถเทพนิกาการปลดปล่อยที่มันทำให้ลูฟี่นั้นยิ้มและก็หัวเราะตลอดเวลาเนี่ยนั่นก็น่าสนใจนะว่าความสามารถในการทำลายล้างมันจะเป็นนิกาด้านมืดที่เป็นขั้วตรงข้ามนะฮะซึ่งมันตรงข้ามกับการที่ทำให้ลูฟี่เนี่ยยิ้มและก็หัวเราะตลอดเวลาแต่มันกลับทำให้ในตอนนั้นลูฟี่เนี่ยกลายเป็นเทพแห่งการทำลายล้างขึ้นมาในตอนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าขนาดในตอนนี้เนี่ยความสามารถนิกายังทำให้ลูฟี่นะฮะยิ้มและก็หัวเราะตลอดเวลาได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าความสามารถในการทำลายล้างนั้นมันตื่นขึ้นและมันจะทำให้ลูฟี่กลายเป็นเทพแห่งการทำลายล้างที่มีความแข็งแกร่งแต่ว่าลูฟี่ในการทำลายล้างทุกอย่างเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะ เพราะว่านั้นก็จะกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าในตอนนั้นลูฟี่เนี่ยเขานั้นก็จะได้ความสามารถและก็พลังใหม่ที่มันแข็งแกร่งแต่เพียงแค่ว่าลูฟี่เขานั้นถูกความสามารถและก็พลังในการในครอบงำจนเขานั้นกลายเป็นเทพแห่งการทำลายล้างอะไรแบบนี้ซึ่งในตอนนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ลูฟี่เนี่ยต้องควบคุมความสามารถและก็พลังนิกาเพื่อที่เขาจะควบคุมความสามารถสุดแกร่งการทำลายล้างเพื่อใช้มันในการต่อสู้กับศัตรูเท่านั้นและเขาเนี่ยก็จะไม่ต้องทำลายล้างสิ่งต่างๆและในตอนสุดท้ายลูฟี่เนี่ยก็จะสามารถควบคุมความสามารถนิกาที่มีทั้งความสามารถในการทำลายล้างและก็มีความสามารถของเทพในการปลดปล่อยโดยที่เขานั้นไม่ถูกควบคุมโดยลูฟี่เนี่ยก็ไม่ได้ทำลายทุกอย่างอย่างบ้าคลั่งอะไรแบบนี้นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นจากเหตุการณ์พวกนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยลูฟี่นั้นจะปลุกความสามารถทำลายล้างของนิกาซึ่งมันคือด้านมืดของนิกาที่มีแต่ความคิดในการทำลายล้างขึ้นมาหลังจากนี้หรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตในหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้ขอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ